มาแล้ว YouTube โน้ตมาแล้วมา นี่เอาเจกสุทินนี่เจกสุทิน เจกสุทินมีฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจเข่าพม่าโชว์เลยนะ อีกทีเหรอโอ้ อันนี้เจกประยุทธ์ นี่เลยดีกว่า
ไม่ใช่วันนี้วันเดียวเมื่อวาน
เอาเจอ โอ้ยตึงเอาอยู่ อันนี้สองคนเตะทน จานเจมเสื้อขาวนั้นปื๊ด นี่จานเจมนี่ไง นี่ นี่ โอ้ นี่จิกประยุทธ์ เอ้านี่คู่ปรับ เกตสุทินช่างเย็บนี่ เอานี่ไง <laughs> นี่ ขั้นเทพเหรอคนนี้ขั้นเทพโอ้จัว อันนี้เฮียนนท์ช่างทอง อันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้ไม่รู้จักยังไม่รู้จัก อันนี้เจกสุทินช่างเย็บ จะส่งลูกเหรอ ส่งลูกเหรอ เอ้ย
เก็บแล้วเหรออาจารย์
เอาเจกสุทินนี่เจกประยุทธ์ อันนี้เฮียนนท์โอ้ อันนี้ตึงเฮ้ยวิ่งไปวิ่งไปโอ้โหดักมันได้อีกทีนึงปาติโถ <laughs> โอ้โห โอ้โห ฝีมือจริงๆ <laughs> อันนี้
เอาไปเลย เดี๋ยว
อ้าวมาสายฉันเลยมาตั้งก่อนเอามาตั้งแทนหน่อยฉันจะไปนู่น
เอาเลย เมมเต็ม
อ้าว
เอาไปเลย
เมมเต็ม
วันนั้นเลิกดึกมา
<laughs> อ่ะตึง อันนี้
กินไปดิ
จุงเอ้ย
แกจำผมได้หรือเปล่ามองไปจำไม่ได้
เจกประยุทธ์นี่เจกสุทินคู่กันเอา
เป็นจ่าเจมส์เหรอ ลูกพี่เก่าผม หมูไม่เจอแกนานแล้ว
เออตึง อ่ะ เอ้ยได้ด้วยโอ้
ใช่
อ่ะเฮียนนท์ อาชีอ่ะเจกประยุทธ์แปลไปแล้วนี่ อีกทีหนึ่ง ว้ายยังอยู่ <laughs>
มันมาตามสายครับ
เออ นี่โอ้โหสูงจริงๆ <laughs> เอ้ยศอกเอ
คนเก่งไม่เก่งมันต้องเป็นหัวหน้าได้
า เอาสวย อันนี้ไงขุนเขา <laughs>
อืม
อันนี้ เอา
ไม่เจอแกมา10 กว่าปีเกือบ10 กว่า
ประคองไว้หวานหวานสิหวานหวาน เอาหวานหวานตึงหวานมาแล้ว อันนี้กระโดดแล้วเว้ย <laughs> เอาวิ่งวิ่งเอ้ยอีกที <laughs> เออเห็นไหม เอาเฮียนนท์ขึ้นมาขึ้นมา
ฮะเห็นมันขึ้นมาแล้วหาอะไรแล้ว
<laughs>
ต้องหาอะไรแล้ว
เจกประยุทธ์มีสวยงาม เอาจุง อันนี้เอาโอ้โห หวานมากเลยนี่หวานปีเลยเนี่ยเฮ
ท่าม้ามันขึ้นง่าย้ท่าแกขึ้นง่าย
ย เออ
มันต้องคิดอะไรบ้าง
อ้าว อันนี้
เอ้ยเอาสิเอาสิโหอาวุธครบเลยทั้งหมวกทั้งรองเท้าเอเซสซอรี่
โอ้ <laughs> อ่ะ อืม <laughs>
อาจารย์กับพี่มนตรีนะ
อ้าวตึง
จบมสยามนะ
อันนี้ปื๊ดอ๋อนี่ปื๊ด จึงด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 ึง เอาวิ่งวิ่ง
สยาม มาสยามเพื่อนพี่พงศักดิ์อะจบมสยามด้วยกัน ไอ้อะไร
เอ้ย
ไอ้เขามาจากลิเบอร์ตี้ด้วยกัน ไม่ จบรามไม่ รามไอ้พวกนั้นรามก็ไม่จบดี
อย่างที่เพชรเกษมเหรอ
ใช่ ตอนนั้นไปเรียนรามก็ไป
ปื๊ดสวยงาม
มีเรื่องกับเด็กครูนะคนนู่นนะ
พระราม โอ้ย
จริงอ่ะโอ้ อืม เออกับพี่มนตรีกับพี่พงศักดิ์เนี่ยเขานี่ไง
สวย
บารมีคือกันระหว่าง
เอา ศอกมา
เขาเป็นบัดดี้กันอยู่มาจากลิเบอร์ตี้ด้วยกันไง
จึง
ไปถึงเดี๋ยวนี้ไปเล่นกับไม้หนา
อืม โอ้โหลูกยาว ลูกยาวจริงๆ
วันนี้เราอัด สองก๊อกเลยนะครับ
อ่า
นี่เขาอัดส่วนตัวนะฮะนี่เขาอัดส่วนตัวนะครับ
<laughs> มาฉันจะไปแล้ว
อัดแล้ว
เดี๋ยวได้10 นาทีกันนี่ได้7แล้ว เอาตึงศอกมา
อัดทีครึ่งชั่วโมงไปเลย
ตอกนี่โอ้โห
จะไปตีแบต ไปตีแบตก่อนโอ้โหลูกสูงมากเลย อันนี้ YouTube นนท์ YouTube นนท์เพิ่งมา YouTube นนท์ลงไป
เดี๋ยวมาเนี่ย
YouTube นนท์เตรียมตัวจะลงแล้ววอร์มก่อนวอร์มก่อน นี่ จึง อ้าวต่อ อืม จือสวยไหมล่ะ เอ้ย เอา3ลูกเลยลูกแปเนี่ยปึ๊ด เอา โอ้ย เอาศอกดึงมาแล้วเอา ตึงดีดมาแล้ว เอาเฮียนนท์แปะไป เอาหวานหวาน อันนี้หวานเจี๊ยบเลย เอาหวานแล้วเจอโอ้ยเสียดายโอ้ยเกี่ยงกันลูกเกรงใจ จุงเข่าพม่าเหรอโอ้ เจอเชฟ โอ้
จะได้นะ
<laughs> อันนี้ อันนี้ นี่นี่ โอ้เจอโอ้เอาประคองไว้ เอาศอก เอาสวย เจอ <laughs> อย่านอน เฮ้ย นี่
ไม่มีศอก
มดโอ้ย เข่าพม่าเลย เข่า
ศอกเลย
เออ ศอก เอาศอกสองศอกแล้ว สองศอกสาม เอาเออ เจิงโอ้โหเปิดจัดไป
เร็ว
เออ
รออยู่
เดี๋ยว
รอ
โอ้โห อืม ไอ้ <laughs> หลุดเลย
เมื่อวานเขาเตะกันไม่เป็นเลยนะวันนี้ป๋าทินมาที่เตะดีเลย
เหรอป๋าทินมาเตะดีเลยเหรอ โอ้โหโว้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 ไปแล้ว
เจ็ดผมได้รับสักทีผมรอข้างหลังเนี่ย
ไปดีกว่า10แล้ว โอเค